เตรียมตัวให้พร้อมเพราะข่าวล่าสุดเกี่ยวกับ Galaxy S ยี่สิบหก Ultra อาจทำให้แฟนๆ รู้สึกผิดหวัง แต่ที่น่าสนใจคือข้อมูลจากแหล่งตรวจสอบทางการในจีนเผยให้เห็นว่าสเปคบางส่วนของรุ่นนี้อาจไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนักเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนทำให้หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่าซัมซุงตั้งใจจะแข่งขันในตลาดสมาร์ทโฟนพรีเมียมอย่างจริงจังหรือไม่ เริ่มจากประเด็นหลักที่หลายคนคาดหวัง การชาร์จเร็ว Galaxy S ยี่สิบหก Ultra ยังคงใช้สเปค สี่สิบห้า ดับเบิลยู เหมือนกับรุ่น Galaxy S ยี่สิบห้า Ultra ซึ่งถูกยืนยันผ่าน China Quality Certification Center โดยไม่มีการเพิ่มเป็น หกสิบ ดับเบิลยู ตามข่าวลือก่อนหน้านี้แม้ว่าแบรนด์คู่แข่งจากจีนอย่าง Xiaomi Vivo Oppo และ OnePlus จะนำเสนอเทคโนโลยีการชาร์จเร็วสูงถึง หนึ่งศูนย์ศูนย์ ดับเบิลยู หรือมากกว่านั้นแล้ว แต่ Samsung กลับเลือกเดินสายกลางโดยเน้นเรื่องความปลอดภัยและสุขภาพแบตเตอรี่ ซึ่งอาจเป็นจุดเด่นสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการความน่าเชื่อถือระยะยาว แต่ที่น่าสนใจคือกล้องถ่ายภาพของ Galaxy S ยี่สิบหก Ultra กลับมีการปรับลดสเปคลงในบางส่วน โดยเฉพาะกล้องเทเลโฟโต้ สาม เอ็กซ์ ที่อาจใช้เซ็นเซอร์ขนาดเล็ก ลงเป็นเศษหนึ่งส่วนสาม เก้าสิบสี่ นิ้ว เมื่อเทียบกับเศษหนึ่งส่วนสาม ห้าสิบสอง นิ้วในรุ่นก่อน ซึ่งอาจส่งผลต่อประสิทธิภาพการถ่ายภาพในที่แสงน้อยแม้ว่ากล้องหลัก สองศูนย์ศูนย์ เอ็ม พี และกล้อง Periscope ห้า เอ็กซ์ จะยังคงใช้เซ็นเซอร์เดิม แต่การแข่งขันจากคู่แข่งที่เริ่มใช้เซ็นเซอร์ สองศูนย์ศูนย์ เอ็ม พี หรือแม้แต่ iPhone สิบเจ็ด Pro ที่มีเทคโนโลยีล้ำหน้าทำให้ Samsung ต้องเผชิญกับแรงกดดันอย่างมากในด้านนี้ และนี่คือสิ่งที่หลายคนอาจไม่ได้สังเกต การลดราคา Galaxy S ยี่สิบห้า Ultra ลงเหลือเพียง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ถือเป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ไม่ต้องการรอรุ่นใหม่ ซึ่งอาจไม่ได้อัปเกรดอะไรมากนักหากคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบเทคโนโลยีล่าสุดแต่ไม่ต้องการเสี่ยงกับการรอคอยรุ่นปัจจุบันนี้อาจเป็นคำตอบที่ดีกว่า แต่ที่น่าคิดคือ Samsung กำลังเลือกเดินทางเชิงกลยุทธ์หรือไม่ หลายคนอาจสงสัยว่าการยังคงใช้ สี่สิบห้า ดับเบิลยู และกล้องเทเลโฟโต้ สาม เอ็กซ์ ที่ลดสเปคลงนั้นเป็นการลดต้นทุนเพื่อรักษาวงจรการเปิดตัวประจำปีหรือเป็นการตอบสนองต่อการแข่งขันที่รุนแรงจากคู่แข่งจริงๆ คุณคิดว่า Samsung ควรเพิ่มสเปคให้ทันสมัยขึ้น หรือการเน้นคุณภาพระยะยาวคือคำตอบที่ดีกว่า แสดงความเห็นของคุณได้เลย ทั้งนี้การเปิดตัว Galaxy S ยี่สิบหก Ultra ในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบหก จะเป็นการทดสอบครั้งสำคัญว่า Samsung จะสามารถรักษาตำแหน่งผู้นำในตลาดสมาร์ทโฟนพรีเมียมได้หรือไม่ โดยเฉพาะเมื่อคู่แข่งเริ่มมีเทคโนโลยีที่ทันสมัย และราคาที่น่าสนใจมากขึ้นทุกวัน